ห้องปฏิบัติการใต้ดินจิ่นผิงของจีนระยะที่สอง เป็นห้องปฏิบัติการใต้ดินลึกพิเศษที่ลึกที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก ได้สร้างแล้วเสร็จ และเริ่มดำเนินการทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการแล้ว โครงสร้างจิ่นผิงเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่แบบเปิดและแบ่งปัน ได้อำนวยโครงสร้างพื้นฐานการทดลองในระดับ First Class สำหรับประเด็นวิจัยแนวหน้า และเป็นแพลตฟอร์มการวิจัยที่ยอดเยี่ยมสำหรับวิทยาศาสตร์โลกชั้นลึก เช่น กลศาสตร์มวลหินใต้ดินชั้นลึก และการแพทย์ใต้ดินชั้นลึก ในปัจจุบันมีทีมงานโครงการทดลองชุดแรกจำนวน สิบ ทีม ได้เข้าประจำฐานทดลอง และดำเนินการทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้ว ห้องปฏิบัติการจิ่นผิงระยะแรก ได้เริ่มดำเนินการเมื่อปลายปี สองพันสิบ ระยะที่สองจะมีขนาด สามแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร โดยจะสร้างแพลตฟอร์มการวิจัยอเนกประสงค์หลายสาขาวิชาชีพ รวมถึงสสารมืด ฟิสิกส์ของอนุภาค ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ นิวเคลียร์ การแพทย์ใต้ดินชั้นลึก และกลศาสตร์หินใต้ดินชั้นลึกด้วย